สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันดานโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกล อยากให้คุณคุณหันมอง
คืนหัวป่า ให้งาม น้ำพึ่งป่า คืนผืนฟ้าให้นกกา ได้อาศัย คืนปลักหนองทุ่งบัว ให้วัวควาย คืนโรงเรียนหลังใหม่ให้น้อง คล้องสัมพันธ์ สัมพันธภาพ ที่อาบอิ่ม ไปด้วยเจตนาบุญต่อไปนี้ จะเป็นปรากฏการณ์การเรียนรู้ที่สำคัญ เพื่อร่วมกันผลักดัน ชุมชนให้น่าอยู่ บนพื้นฐานของการพึ่งตนเอง จากเหตุการณ์เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อโรงเรียน วัดหัวป่า ได้ตกอยู่ภายใต้เหยื่อเพลิง โรงเรียนเล็กๆที่เปรียบเหมือนดวงประทีปให้กับน้องๆสำหรับการสาดส่องท้องถิ่นทุรกันดาร ได้กลับกลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา หลังควันไฟ คือสายธารน้ำใจ ที่หลั่งไหลมาจากผู้ห่วงใย ทั่วสารทิศ ทั้งกลุ่มศิลปิน ท้องถิ่นท้องที่ ที่อยู่รายรอบลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา มรดกแห่งธรรมชาติ ได้ร่วมกันพัดโบก สายลมแห่งความรักความเมตตา ส่งมาอย่างน้องๆ เพื่อรอวัน หรือรอรับการเปิดเทอมใหม่ ที่น้องหนู มีที่เรียน ที่กิน ที่เล่น
คาริตา
ครับ
บุญรัตน์
ครับ
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาก็ได้พาคณะมามอบทุนการศึกษานักเรียน
ครับ
ครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
และก็มีทีมงานของ เอ่อเอ่อชมรมจักรยานจังหวัดพัทลุง ปากคลองระโนด
ครับ
และก็ที่บรรพตนะครับก็มาดูแลช่วยเหลืออยู่ มอบตังเงินมอบตังของ
ครับ
และก็มี โฟโต้เรื่องกลับภาคใต้
ครับ
ครับก็ได้เข้ามารวมกิจกรรมแล้วก็ได้นำคอมพิวเตอร์มาให้สองชุดแล้วก็พร้อมด้วยเงินแล้วก็สิ่งของด้วย
ครับ
แล้วก็ เอ่อ อีก อีกอีกหน่วยงานนึงเอ่ออีกอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับคือเป็นเป็นของ เอ่อชมรมเอ่อสามโทษกับสมาคมการศึกษานอกระบบจังหวัดสงขลานะครับจะมาดูแลช่วยเหลือเราเอ่อ
ครับ
จะมีขึ้นในวันที่ สี่ครับวันที่สี่
ครับ
พฤษภาคม
ครับ
นะครับจะมีมีเป็นการเรียนรี
อืม
มากับไม่น้อยร้อยกว่าคนแล้วครับไม่น้อยกว่าร้อยคนมารับประทานอาหารที่นี้แล้วก็เชิญโซโซเชวุฒิปองแพ้วมา
ครับ
มาปล่อยรถที่นี่เพื่อไปขนมครับเออนั่นคือที่มาที่จะมาช่วยเหลืออีกแรงนึงครับ
ครับ อืมนี่ไงพี่น้องครับเหมือนกับที่น้องไข่หนุ่ยวาเลยครับอาจารย์ครับว่าอุปสรรคไม่มาปัญญาไม่เกิดมารไม่มีบารมีไม่เกิดเราไม่เห็นควันธูปเราไม่พบปัญญา ควันที่พวยผุงจากหลังคาโรงเรียนแห่งนี้นะครับมันเป็นการส่งสัญญาณไป ไล่แห้งครับ
ครับอยู่ที่ปากบางตะเคียครับห่างจากนี้ประมาณสัก
อืม
เอ่อเกือบกิโลเมตรครับประมาณเก้าร้อยเมตร
ครับ ครับ
นะครับถ้าจากนี้ แต่อดีตนะครับท่านก็เคยเป็นเด็กนะครับที่เคยเกผ้าเล่นอยู่ที่โรงเรียนวัดหัวผา
อืม อืม
เพราะว่าพอของฐานนะครับก็คือคุณครูพัฒน์จันเจนานะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นครูสอนที่นี่เป็นเวลาหลายสิบปี
ครับ
และถึงท้ายก็เป็นผู้บริหาร
อืม
ที่นี่นะครับแล้วก็จากชีวิต นะครับไปในเวลาห้าสิบห้าปี
ครับ
ถัดจากนั้นมานะครับ มาถึงบัดนี้วันที่ยี่สิบเก้ากันยาที่ผ่านกับยี่สิบเก้ากันยาหกเนี่ย เป็นวันครบรอบร้อยปีของคุณครูพัฒน์
ครับ
กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหา ของคุณครูพัฒน์นะครับก็ได้ มีแนวความคิดว่า ทำปรือนะครับที่เราจะจัดงานเพื่อ ที่จะตอบแทนคุณงามความดีของฐาน ก็เลยจัด เป็นงานรวมรำลึกบูชาครู เชิดชูปูชนีทำบุญครบรอบร้อยปีครูพัฒน์ จันเทนาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านกับ ชุมชนละแวกนี้ไม่ว่าจะเป็นคนหัวป่าหรือว่าคนในตองทุงตะเคีย
ครับ
ระโนดนะครับก็ได้ให้ พลังตั้งกายตั้งใจกับกันอย่างล้นหลาม ครับถัดจากวันนั้นนะครับบรรดาศิษย์ของครูพัฒน์เนี่ย ก็มีแนวความคิดว่า จะจะจัดทำอนุสรณ์แห่งคุณงามความดีก็คือจะทำ เป็นรูปปั้นรูปเหมือนทางจริงของครูครูพัฒน์นี่ครับ เพื่อที่จะตั้งไว้ให้กับบรรดาลูกหลานลูกหลังนี่ได้เห็น เกี่ยวกับเรื่องของการทำคุณงามความดีการสร้าง ให้กับบ้านเมืองนะครับ
ครับ
แต่ว่านั่นแหละครับ คณะที่ชุมชนรวมกับโรงเรียนเนี่ย พร้อมโดยกรรมการสถานศึกษากำลังคิดจะดำเนินการสร้างต่อเรื่องนั้น
ครับ
แต่สามสิบธันวานะครับที่ผ่านเนี่ย
ครับ
คณะที่หลายๆคนก็กำลังจะฉลองปีใหม่กันนะครับโรงเรียนเราก็ได้ กลับนะครับได้รับอุบัติภัยจากเนี่ยรถไฟไหม้นะครับ ก็เลยทำให้ตรงนี้ชะงัก
ครับเพราะส่วนหนึ่งผมเองก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้ครับ ได้รับการศึกษามาจากโรงเรียนนี้
อืม
แล้วก็ ระยะหลังๆนี่พอผม มีโอกาสก็การมาเข้ามาดูแลโรงเรียนในฐานะประธานกรรมการศึกษาก็ต้องรู้สึกขอบคุณ น้องๆนักข่าวที่มา ขอบคุณทางร้านลั่นตาจู ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือวันนี้ไม่ว่าหน่วยราชการ ชุมชนเอง แล้วก็พี่น้องทั้งหลายที่ที่ให้ความร่วมมือ ทุกๆครั้งที่ผ่านมา
วันที่สิบแปดมีนา เหนียวแล้วก็ป้านั่งเดียวมัน ป้ามาแสดงให้ช่วยเหลือโรงเรียนอะไรแบบนั้นนะ
คนเยอะไหมครับ
แล้วคนมากแล้ว
มานจาน
คนก็ หน้าว่าตามที่ปั้นอะไรนั้นเนาะ
เคยมีคนมาปนี้มาก่อน
อาไม่ไม่เคยมีอันนี้มันมาว่าเปือนใช่ไหม
สบายใจค่ะ ดีใจมากด้วย ภูมิใจแต่ก็มาช่วยโรงเรียน ไอ้สำเร็จวันนี้เลย ให้เขามาช่วยมากกว่านี้เลย ขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เขามาช่วยเหลือไม่แม่น้องเดียวได้ขอบใจมากๆ
คือนั่นเป็น
คนเยอะ เป็น <laughs> เป็นคนที่ว่าเก็บร้านค้า
ตราบที่นกมีขน คนมีพวก แม้แต่ปลวกก็มีที่อยู่ หลานตาชูจึงยังมีเพื่อน เพื่อน ที่เต็มปี่ไปด้วยพลังศรัทธา บวกความรักบ้าน ผสานกับความรักน้องนักเรียนในแถบถิ่นทุรกันดาร โรงเรียนวัดหัวป่า อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา จึงเป็นที่มาของคอนเสิร์ตการกุศลในครั้งนี้ ซึ่งได้นำโดยศิลปิน ติ๊กชิโร่ และผองเพื่อน โดยเฉพาะทีมงาน จังเกิลชาย หลานตาชู
นั่นใช่โรงเรียน
โรงเรียนวัดหัวป่า
ครับเพราะอะไรฮะ
อ่าก็ส่วนหนึ่งก็ ด้วยความบังเอิญนะครับ จิตใจ ความรู้สึกอยากจะช่วยเหลือสังคมตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ก็ได้มีโอกาส ได้เจอกับน้องปลัดเจี๊ยบ ก็ติดต่อมานะครับ เกี่ยวกับ ไฟไหม้โรงเรียนวัดหัวป่า ก็มีความรู้สึกว่ายินดีอยากจะช่วยนะครับ เพื่อส่วนรวม ก็มีความรู้สึกตั้งใจ อยากทำสิ่งนี้มานานแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่บริจาคเงินช่วยเหลือนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ ทำเพื่อความสุขนะครับเพื่อส่วนรวม
เรามาร่วมกัน ในการสร้างปรากฏการณ์ชุมชนพึ่งตนเอง รัฐต่อยอด โดยการร่วมการวางรากฐาน ก่ออิฐ ก่อปูน ก่อเสา หลังจากนั้นรัฐจะมาต่อยอดเป็นหลังคาในโอกาสต่อไป นี่คือปณิธานของเรา กับคอนเสิร์ตการกุศล รวมพลเพื่อน้อง โรงเรียนวัดหัวป่า กับโต้ชิวดิก ติ๊กชีโร่ณ บัดนี้
ฟ้ายังมีมน ฝนยังมีวันแลง สลากยังมีกินแบ่ง แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง น้ำมันยังมีหมด รถยังมีวันลา แต่หากจะให้ล้างใจ หมดจนลืมเธอไป ไม่มีทางเฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนแต่เปลี่ยนยังไงทำไม รักยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง